3 วิธีการหาผลรวมใน Excel กันเดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีวิธีการหาได้ยังไงบ้างนะครับตามผมมารับชมกันเลยดีกว่านะครับไป คุณเพื่อนจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ผมมีตัวเลขอยู่ 3 ชุดด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาผลรวมวิธีการแรกกันเลยนะฮะวิธีการแรกที่ปกติหลายๆ คนชอบใช้ก็คือการพิมพ์สูตรลงไปนี่เอง สูตรไม่ยากนะครับการที่เราจะเริ่มต้นสูตร Excel อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเริ่มต้นด้วย ตัวเท่ากับเสมอนะครับ จากนั้นนะฮะให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า sum นะครับ sum sum ตามด้วยวงเล็บเปิดนะฮะแล้วให้เพื่อนๆไปคลิกที่ช่องแรกของจำนวนของเรานั่นเองนะครับ คลิกไปปุ๊บเห็นไหมฮะว่าด้านล่างมันจะขึ้น B2 ขึ้นมาให้เห็นไหมฮะจากนั้นนะฮะก็ให้เพื่อนๆกดชิปค้างไว้นะครับกดชิปจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้บนแป้นคีย์บอร์ดนะครับจากนั้นก็มาคลิกตรงช่องสุดท้ายปุ๊บเห็นไหมว่าตอนนี้มันก็จะลากคลุมให้เราทั้งหมดเลยนะฮะจากนั้นก็ให้เพื่อนๆกด enter เข้าไป เรียบร้อยนะครับอันนี้เพื่อนๆก็จะได้ผลรวมโดยวิธีการแรกมานั่นเองคือวิธีการพิมพ์สูตรลงไปเดี๋ยวมาดูวิธีการที่2นะฮะวิธีการที่2ก็คือให้เพื่อนๆนะครับลากคลุมจำนวนที่เพื่อนๆต้องการจะหาผลรวมของมันนั่นเองจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะฮะไปตรงด้านบนตรงนี้ฮะ ไปตรงที่หน้าแรกตรงนี้นะครับจากนั้นให้เพื่อนๆ เลื่อนมาด้านขวานะครับแล้วมันจะมีคำว่าผลรวมอัตโนมัตินะครับถ้า Excel ของเพื่อนๆเป็นภาษาอังกฤษมันจะขึ้นคำว่า sum ให้เลยแล้วก็สังเกตดูมันจะเป็นตัวคล้ายๆกับ ตัว M คล้ายๆกับตัว M แล้วมันกลับหัวฮะตัว M ไม่ใช่กลับหัวตัว M แล้วมันตะแคงข้างนะครับก็ดูให้มันเป็นสัญลักษณ์และการจำสัญลักษณ์อันนี้ไว้นะครับก็คือสัญลักษณ์ผลรวมอัตโนมัตินั่นเองนะฮะก็กดเข้าไปได้เลยนะครับกดเข้าไปปุ๊บเห็นไหมฮะว่าตอนนี้ผลรวมของเพื่อนๆก็จะมาเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วสุดท้ายนะครับสุดท้ายเนี่ยผมจะสอนเพื่อนใช้คีย์ลัดนั่นเองนะฮะวิธีการก็คือให้เพื่อนๆกด alternate นะครับบนคีย์บอร์ดของเรานั่นเองแล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับเข้าไปนะฮะจากนั้นก็แค่กด enter นะฮะเดี๋ยวผมย้อนให้อีกทีเนาะอันสุดท้ายกดเครื่องหมาย alternate ใน คีย์บอร์ดของเพื่อนๆนะครับจากนั้นกดเครื่องหมายเท่ากับ เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นสูตรให้เราอัตโนมัติแล้วมันจะคลุม ช่องจำนวนให้เราอัตโนมัติเลยนะฮะจากนั้นก็กด enter เข้าไปเพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับว่าตอนนี้ ผลรวมของเราได้เท่ากันทั้ง3ช่องเลยแต่ว่าวิธีการที่เราจะหาผลรวมมาเนี่ยมันแตกต่างกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อเสียของเจ้าตัวผลรวมเจ้าตัว3วิธีการที่ผมแนะนำไปนะฮะวิธีการแรกนะครับอันเนี้ยมันก็จะดี แบบหนึ่งก็คือเราสามารถ เลือกเซลล์นะฮะเราสามารถเลือกเซลล์ได้นะครับ อย่างเช่น อย่างผลรวมอันแรกนี้ทั้งหมดเนาะ ผมไม่อยากได้ผลรวมทั้งหมดนะครับ ผมอยากได้แค่เฉพาะบางช่องเท่านั้นใช่ไหมครับผมก็มาคลิกช่องที่ 1 ช่องที่ 3 ช่องที่ 5 ช่องที่ 7 ช่องที่ 9 กด enter เข้าไป แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของวิธีการแรกคือพิมพ์สูตรลงไปนะครับ เราสามารถเลือก เซลล์ที่เราต้องการได้นะครับ แต่ว่าอันที่2นะครับ อันที่2เนี่ยคือเรามากดผลรวม sum ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันจะ ผลรวมของเรา มันจะรวมให้เราอัตโนมัติด้านล่าง แต่ว่าไอ้วิธีการนี้มันจะมีข้อจำกัดก็คือ เวลาเพื่อนๆมีจำนวนเซลล์ที่มันเยอะมากๆครับ ตั้งแต่1จนถึงเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนพวกนี้ มันจะช้ามากๆ เวลาเรามาลากคลุมอะไรพวกนี้ครับ มันใช้เวลานะครับเพื่อนๆเผลอๆเนี่ยทำให้เซลล์เราเลื่อนอีก อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดของวิธีการที่ 2 นั่นเอง แต่ว่าวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือวิธีการที่ 3 นะครับ ก็จะสะดวกสบายคือเราสามารถกด alternate แล้วก็กดเท่ากับเข้าไปได้เลย มันจะใส่สูตรให้เราอัตโนมัติ รวมถึง คลุมให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าทำงานให้มันไวขึ้นได้นะครับ วิธีการที่ 3 เนี่ยเราจะไม่สามารถเลือกช่องได้นะครับ เพราะว่าเวลาเรากด alternate แล้วก็เท่ากับเนี่ยมันจะ select เซลล์ทั้งหมดที่อยู่ด้านบนของเราเนี่ยมันจะเลือกให้ทั้งหมดเลยนะครับ เราจะไม่สามารถเลือกช่องเองได้อัตโนมัตินะครับ วิธีการนี้วิธีการที่3เนี่ยมันจะเป็นวิธีการที่ช่วยให้เราประหยัดเวลาเวลาเราทำงานตารางอะไรพวกนี้มากๆครับ ถ้าเราหัดใช้คีย์ลัดนะครับ มันจะช่วยลดระยะเวลาในการทำงานของเราขึ้นมาได้นะครับ ก็หวังว่านะฮะคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะฮะผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนถ้ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ Word Excel PowerPoint หรือว่า IT ในชีวิตประจำวันต่างๆ ก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นกันใต้ description นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ